เบอร์เล็กนี่อะไรครับพวงมณี
พวงมณีจ้ะ
เท่าไหร่ พวงมณี
เจ็ดสิบ
โอ้ลูกเล็กเจ็ดสิบเลยเหรอ
เออ ไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ ลูกใหญ่อ่ะ หรือมันรวมเบอร์รวม
แปดสิบ แปดสิบ
เบอร์รวมแบบ
แปดสิบ
แล้วก้านยาวอ่ะ
กันยาวร้อย สิบ
ก้านยาวร้อยสิบ ก้านยาวร้อยสิบ
ได้ไหมหนู
ไม่รอดไม่รอด หมอน
หมอนร้อยเดียว
หมอนร้อยเดียว
เออ
ตัวนี้สุกเหรอ
สุก
อ๋อสุก สุกปิ้งเหรอ
สุกปิ้ง
อ๋อสุกปิ้ง
ไปกันยาวสุกมันจะนิ่มน้อย
เสียงลงยัง
เอาอยู่ชื่อเยอะอะไรตรงเนี้ย
เสียงยังแข็งเลย
ฮะ
เสียงแข็งเลยหมอน
ก็นี่เพิ่งตัดมา
อ๋อ
เจ็ดสิบใบไหมหนู เนี่ยเนี่ยกองเนี่ย เจ็ดสิบบาทพอ
เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อก้านยาวไปสองลูกสุกปิง ปิงยังไม่หลุดเลยแต่เสียงมันลง ไหวเปล่านอ อ้าวเดี๋ยวเดินดูก่อนครับผม ว้าว ติดเบอร์ใหญ่แล้ว ถูกกันหนา
แปดสิบ ขายเลยอ่ะ อืมนี่แปดสิบเนี่ย กันยาวเล็ก
กันยาวเล็ก ขาดเราใจ <laughs> โอเคครับ